วันนี้มาทำภารกิจแทนสามีนะจ๊ะ ไปอวยพรวันเกิดญาติ โอ้ย ต้องไปซื้อของขวัญที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะจ๊ะ โอ้ยหมาเห่าค่อยกลัวหมาดิ ออกมากัดค่อยทำไงเนี่ย เราลูกสาวเลิกโรงเรียนมา จะตำซั่วกินใส่หมูยอ แซ่บๆ นี่มีแต่บ้านหลังโตๆ เป็นหมู่บ้านเล็กๆ แต่ก่อนบ้านแฟนก็อยู่ติดถนนใหญ่ แต่ว่าเขาขายเขาไปซื้อที่ข้างนอกทำฟาร์ม สมัยก่อนมีวัวห้าสิบหกสิบตัว แฟนก็ทำฟาร์มตั้งแต่เด็กนะจ๊ะ เสร็จแล้วแม่เขาก็ทำเหมือนทัวร์เล็กๆที่บ้าน ก็มี คนมาจากต่างประเทศนะจ๊ะ มาซื้อทัวร์ เป็นครอบครัวอย่างเงี้ยมาซื้อ แกก็ทำอาหารให้กิน เดี๋ยวเราจะมาซื้อดอกไม้ร้านนี้นะจ๊ะ เมื่อกี้ซื้อของขวัญไปแล้ว แล้วก็ซื้อดอกไม้ด้วยจ้ะ งบก็ประมาณ ร้อยยูโรนะจ๊ะ <laughs> เพราะว่าคนนี้เขาก็เป็นญาติสนิท ของแฟนนะจ๊ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน นี่ดอกอะไรเนี่ย ได้แล้วของขวัญ เป็นดอก ดอกออคิดเนาะจ้ะ แล้วก็เป็นนี่เป็นบัตรกำนัลช้อปปิ้ง ซื้อของซูเปอร์มาร์เก็ตนะจ๊ะ สองอย่างนี่หนึ่งร้อยยูโรนะจ๊ะ ก็ได้ไก่มาด้วยตัวหนึ่งจะไปกินกับการ์ตูน เดี๋ยวเลิกเรียนแล้วจ้ะ เดี๋ยวจะเอาของขวัญไปให้เขาแป๊บเดียว กลับบ้านแล้ว